น้องครับ มีห้องว่างไหมครับ
มี
อืมขึ้นเท่าไหร่ครับ
พันห้า
เปิดห้องหนึ่ง
อ้าวพี่ยังไม่นอนเหรอคะ
อืม ก็ว่าจะนอนแล้วแหละ
วสอง
โอ้ยอะไรอีกเนี่ย นี่ก็เวลาเลิกงานแล้ว คนเขาจะหลับจะนอน
วสอง
เฮ้ย
ไม่เป็นไรพี่เขาจะมีเรื่องด่วนก็ได้นะ สองแปดค่ะ
ลูกค้าห้องสามหนึ่งศูนย์ complain มาว่าผ้าปูยังไม่ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนให้ด้วยนะ
สองแปดค่ะ เดี๋ยวหนูไปดูให้พี่ไปนอนเลยนะ สวัสดีค่ะลูกค้า
นี่น้อง โรงแรมคุณนี่ผ้าปูเขาไม่เปลี่ยนเหรอทำไมเอาของเก่ามาปูให้อ่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้หนูเพิ่งเปลี่ยนให้นะคะ
นี่คุณจะหาว่าผมใส่ร้ายคุณใช่ไหม นี่ผมพูดแค่นี้คุณไม่พอใจใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะลูกค้าต้องขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยวหนูรีบไปเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้า
มิ้น เป็นไงบ้าง เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยพี่
อืมงั้นก็ดีละ รีบๆไปอาบน้ำแล้วก็รีบมานอน
ค่ะ
วสองลูกค้าห้องสามหนึ่งศูนย์ขอทิชชู่เพิ่ม
สองแปดค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปดูให้นะ ทิชชู่ค่ะลูกค้า
อ้าว ทำไมเป็นน้องอีกแล้วอ่ะ โรงแรมนี้มีแม่บ้านกี่คนเนี่ย
สองคนค่ะ
สองคน ทำความสะอาดทั้งตึกเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
คงเหนื่อยแย่เลยนะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วหนูขอตัวนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะ เข้ากัน ค่ะ เดี๋ยวแป๊บ
วสองวสอง
ค่ะ
ลูกค้าห้องสามหนึ่งศูนย์เช็คเอาท์
สองแปดค่ะ หนูไปก่อนนะ สวัสดีค่ะลูกค้าเช็คเอาท์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หนูขออนุญาตเช็คห้องนะคะ
ตามสบายเลย น้อง ต้องเช็คขนาดนี้เลยเหรอ ผมไม่ได้ทำอะไรเสียหายนะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะลูกค้า นี่คือกฎระเบียบของโรงแรมค่ะ หนูต้องเช็คให้แน่ใจก่อนค่ะ
งั้นคุณเช็คตามสบายนะ
คุณลูกค้าคะ นี่เป็นของลูกค้าหรือเปล่าคะ พอดีว่าหนูเก็บได้ที่ห้องลูกค้าค่ะ
โอ้ผมลืมได้ไงเนี่ยของผมเอง
เอ่อ สามารถบอกหนูได้หรือเปล่าคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง
อ๋อข้างในเป็นเงินสดสองแสน ผมเพิ่งไปเบิกมาจากธนาคารใหม่กิ๊กๆเลย
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบใจนะ
มันแน่นอนอยู่แล้ว
เช็คเอาครับ นี่คุณเป็นผู้จัดการเหรอ
ใช่
ผมอยากแสดงความคิดเห็นหน่อย
เชิญ เอากระดาษอีสีให้ลูกค้าแผ่นหนึ่ง คุณมีความเห็นอะไรเขียนลงในกระดาษแล้วกัน
เดี๋ยว เนี่ยเหรอผู้จัดการ คุณบริการแบบนี้ต่อไปผมจะไม่ใช้บริการโรงแรมคุณอีก
นั่นมันเรื่องของคุณ ผมไม่ง้อลูกค้าอย่างคุณอยู่แล้ว
น้อง มานี่หน่อย ต่อไป น้องคนนี้เป็นผู้จัดการโรงแรมนี้
นี่คุณคิดว่าคุณเป็นใครใหญ่มาจากไหนเหรอสมองมีปัญหาหรือเปล่า
แล้วคุณคิดว่าผมเป็นใคร ใหญ่มาจากไหนอะ
เฮียฟู่
เฮียฟู่
เดี๋ยวคุณตามไปหาผมที่ออฟฟิศด่วนเลยนะ คุณกุ้ย ผมผิดหวังในตัวคุณมาก ที่โรงแรมของผมเนี่ย มีผู้จัดการอย่างคุณ โรงแรมของเรา อยู่ได้ถึงทุกวันนี้ก็เพราะบริการที่ดี และความเชื่อใจจากลูกค้า ถ้าลูกค้ามาเจอเหตุการณ์ที่ผมเจออย่างวันนี้ ลูกค้าคงไม่มาพักโรงแรมของเราอีก แล้วเมื่อคืน ผมมาเช็คอินโดยไม่ต้องใช้บัตรประชาชน คุณลองคิดดู ถ้าเกิดว่าเป็นมิจฉาชีพขึ้นมา แล้วเกิดเรื่องไม่ดีไม่ร้ายกับโรงแรมของเราคุณจะรับผิดชอบไหวเหรอ แล้ว น้องผู้หญิงคนนั้นน่ะชื่ออะไร
ชื่อมินครับ
คุณไปตามเขามาหาผมหน่อย
ได้ครับ มาแล้วครับเฮียฟู
สวัสดีค่ะ
ชื่อมิ้นใช่ไหม
ค่ะ
สองวันนี้ที่ผมอยู่ที่โรงแรม ผมได้เห็นถึงการทำงานของน้อง ผมรู้สึกชื่นชม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป น้องมาทำงานเป็นผู้จัดการแทนคุณกุ้ยนะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้หนูไม่มีความรู้อะไรเลยค่ะหนูทำไม่ได้ค่ะ
แต่ผมเห็นถึงความสามารถ ความขยัน ความซื่อสัตย์ของน้อง แล้วน้องเรียนจบอะไรมา
เขาเรียนจบป หก ครับ
แล้วก่อนที่น้องจะมาทำงานที่นี่ น้องเคยทำอะไรมาก่อนครับ
อ๋อคือเคยขายผักอยู่บนดอยครับ
ผมถามคุณเหรอ ออกไปเลยปะ
ครับ
น้องมินครับเดี๋ยวผมขอถามคุณอีกอย่างหนึ่ง คุณคิดยังไง ถึงเข้ามาทำงานในเมือง
หนูมาจากดอยค่ะหาประสบการณ์ใหม่ๆทำเพื่อมีอนาคตที่ดีขึ้นค่ะ
เป็นเป้าหมายและความคิดที่ดีมาก ชื่นชมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมขอประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป น้องมิ้นเป็นผู้จัดการของโรงแรมเรา